สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะชวนทำเมนูผัดสปาเกตตี้แฮมพริกแห้ง เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยด้วย รสชาติจัดจ้าน ที่สำคัญวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะทุกคน ว่าแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย เริ่มจากตั้งหม้อเติมน้ำลงไป ตามด้วยเกลือแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยค่ะ ต้มไปจนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปต้ม ใช้เวลาต้มประมาณ 20-25 นาทีด้วยไฟกลางนะคะ การใส่น้ำมันจะทำให้เส้นสปาเกตตี้มีความเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดกันนั่นเอง ผ่านไป 25 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้เส้นสุกเรียบร้อยก็ปิดเตา แล้วก็ตักเส้นพักเอาไว้ก่อน แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ลองชิมดูก่อนค่ะ ถ้าสุกแล้วก็ถือว่าใช้ได้ ตักพักไว้ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปผัดละค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ใครไม่สับจะนำไปตำเอาก็ได้ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดไปจนกว่ากระเทียมจะหอมแล้วก็เริ่มเหลือง แล้วเราก็นำแฮมที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปได้เลย แฮมจะเป็นขนาดแบบไหนก็ได้นะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ หรือว่าจะซอยเป็นเส้นๆก็ได้เช่นกันค่ะ ผัดไปจนกว่าแฮมของเราจะมีความสุกแล้วก็ความกริว แล้วเราก็ใส่พริกแห้งที่เราซอยเอาไว้ลงไป พริกแห้งถ้าซอยจะมีความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติได้ค่ะทุกคนค่ะ ผัดเสร็จแล้วเราก็จะนำเส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดไปพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ การปรุงรสก็จะใส่เป็นซอสหอยนางรมค่ะ ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ผงปรุงรส 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน รสชาติเนี่ยปรับรสได้ตามความชอบเลยนะคะทุกคนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้หรี่ไฟลงมาหน่อยก็ได้ค่ะ ค่อยๆผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ผงออริกาโน่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ปิดเตา แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดสปาเกตตี้แฮมพริกแห้ง เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย แม่ฝน confirm ค่ะ ตอนนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลย บ้านไหนที่คิดเมนูไม่ออกลองทำดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย